อยากจะดูปราศัยนะ อันนี้จะขึ้นดีเบตกับใครบ้างไหม ขึ้นใช่ไหม ขึ้นปราศัยได้ใช่ไหม อ่าอย่างคุณแพทองธารอ่าน้องสาวคุณอ่ะ มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมกันทำได้ไหม
ก็
สไตล์สไตล์
สไตล์ใครสไตล์มันฮะครับ
อ๋อ
ครับครับแต่แต่ตอนปราศัยอะครับพี่ยุทธก็ต้องยอมรับว่า ต้องพูดกับ คนที่
อืม
มองว่าเป็นผู้ให้อะ
อืม
ผมผมคิดว่าเรื่องเรื่องที่สำคัญที่สุดของสิ่งที่เราเรียนรู้มาครับ
อืม อืม
หากคนมานั่งฟังเราแล้วเขาต้องได้ประโยชน์
อืม
ผมผมผมยึด ยึดอยู่ประมาณเนี้ยฮะ
มีความเป็นอาจารย์สูงมากนะ คนมาฟังต้องได้ประโยชน์ถูกไหม
อันนี้
การจะไปเลคเชอร์เหรอในเวทีปราศัยอ่ะ
คนมาฟังได้ประโยชน์อย่างน้อยเขารู้ว่าเขาควรเลือกใครเพื่อที่เขาจะสามารถที่จะ
อืม
ไปวางแผนอะไรบางอย่างได้
เออเพราะจะขึ้นดีเบตกับใครบ้างไหม
ขึ้นครับ
จริงหรือเปล่า
ชวนชวนได้ครับ
ฮะ เอ่อเพื่อไทยในอดีตไม่ค่อยขึ้นนะนี่ทีมงาน
ขึ้นครับ
เขารับปากกับผมแล้วนะ
ครับขึ้นครับ
ขึ้นใช่ไหม
ตามตามบริบทที่เราถนัดครับแต่ว่าเราขึ้นแน่นอนครับ
อืม ไม่ตัวคุณ
ขึ้นครับพร้อมครับ
ฮะ
ขึ้นครับ
ที่แล้วมาก็ไม่ค่อยขึ้นนะ
ขึ้นครับ
รอบนี้ขึ้น
ขึ้นครับ
เอ่อแต่คุณจะเป็นสไตล์ที่อาจจะไม่เหมือน
ตอบสามครั้งซ้อนเลยครับ
คุณจำคุณเศรษฐาไหม
ครับ
อ่าคุณเศรษฐาไม่ได้ดีเบตก็จริงแต่เวลาเขาหาเสียงขึ้นปราศัยคุณพร้อมยัง
พร้อมครับ
เศรษฐาทวีสินนี่ผมจำได้เลย อ่านว่าที่ไหนหนึ่งหมื่นบาทคุณทำได้ไหม
แต่ละคนต่างคนต่างสไตล์ครับ แต่ว่าเป้าหมายเดียวกันที่ที่ผมพยายามพูดเรื่องเป้าหมายเดียวกันเนี่ยคือ
ไม่หมายถึงมันต้องมีวิธีหาเสียงที่เข้าถึงใจคนถูกไหม
ถูกครับถูก
อ่าของเพื่อไทยก็จะมีวิธีที่ตุ้มตุ้มตุ้ม
มีครับมีครับ
มีไหม
หนึ่งคือแน่นอนเราอาจจะสื่อสารผ่านสื่อ
อืม
สองคือวันนี้ถ้าเราเจอคนนี้ การที่ผู้นำสามารถที่จะสื่อสารได้ตรงใจกับสิ่งที่ประชาชนในแต่ละที่ ต้องการจริงๆอันนี้คือสิ่งที่
อืมอืม อืม
ผมคิดว่าทำได้ครับ
ทำได้
ทำได้ครับ
หมายถึงขึ้นปราศัยนี่ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
เอาขึ้นปราศัยได้ใช่ไหม
ได้เคยขึ้นมาแล้วครับผมเคยลงสสมาก่อนครับครับ
เป็นสสมาแล้ว เอาเป็นสสเชียงใหม่มาแล้ว
ต่อต่อวันก็สิบสี่สิบห้าเวทีครับแล้วก็ไปตามงานต่างๆตอนนั้นหาเสียงนานกว่าคนอื่นนะเพราะว่า พอดีท่านทางกกตยังไม่รับรอง
อืม
สุดท้ายก็หาเสียง หลายเดือนสี่ห้าเดือนแล้วก็สุดท้ายก็มีการปฏิวัติก็เลยหยุดไปแล้วก็กลับ
ครับ อืม
มาเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยแล้วก็ได้มีโอกาสไปเป็น
อืม
visiting ที่ญี่ปุ่นตอนนั้นก็
อืม
ก็เรียนรู้อะไรเยอะครับ